ถ้าสมมุติว่าเจอ W shape เราจะดูที่ตัวจุดนี้แล้วกันนะ มองที่ข้างหน้านะฮะข้างหน้า 3 แถวนี้3แถวนี้จะเห็นว่ามันจะมีจุดอยู่ ถ้าจุดนี้อยู่ฝั่ง ถ้าหันจุดนี้นะฮะเวลาเจอ W shape หันจุดนี้มาข้างหน้าเราข้างหน้าเราจุดเดียวไว้ข้างหน้าเรา แล้วมองไว้ว่าไอ้สองคู่เนี้ยคู่ 2 อย่างเงี้ยมันอยู่ฝั่งไหนฝั่งขวาหรือฝั่งซ้าย ตัวนี้เป็นสูตรที่ว่าตัวคู่2เนี่ยอยู่ฝั่งขวามือนะฮะจะเรียกว่าเป็น W shape ฝั่งขวาก็ได้นะเราจะหันตัวจุดนี้จุดนี้ไว้ข้างหน้าเรานะหันเข้าหน้าเราแล้วก็เอาตัว 2 จุดเนี่ยไว้ด้านขวามือนะครับเมื่อ 2 จุดนี้อยู่ขวามือเราใช้ตามสูตรนี้ได้เลยนะครับ เป็นสูตรนี้มันจะเป็นสูตร pattern ง่ายๆง่ายๆจริงๆคือมันดูมี 12 move นะ แต่ว่า pattern มันง่ายจริงๆนะฮะลอง move ตามนี้ได้เลย R U R prime U R U prime R prime U prime R prime F R F prime นะครับเราก็จะได้ตัวนี้เห็นไหมสูตรมันวนๆสูตรมันวนๆนะครับผมนี่มันก็จะสำเร็จสูตร OL ตัว W shape แล้ว